สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาทำเมนูเร่งด่วนอีกแล้วค่ะทุกคนเนาะ วันนี้พาทุกคนมาทำซุปค่ะทุกคนซุปฟักทองนะคะ ฟักทองนี้ซื้อมานะคะ ในสวนยังเก็บไม่ได้นะคะ ต้องรออีก1 เดือนนะคะทุกคน เรามาทำซุปฟักทองกันค่ะ มาลงมือทำตอนแรกเลยนะคะทุกคน
ขั้นตอน
เอาน้ำมันใส่ลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะถึง2ช้อนแล้วก็กระเทียมสับแล้วก็หอมใหญ่สับนะคะ
โต๊ะ
ลงไปผัดเลยค่ะ ถ้ากระเทียมและหอมของเราหอมแล้วก็เติมน้ำลงประมาณครึ่งลิตรนะคะ
ให้หอม
แล้วแต่ปริมาณของฟักทองของเราเลยนะคะ ตามด้วยซุปก้อนของเราค่ะ รอน้ำของเราเดือดดีแล้วก็ใส่ฟักทองของเราลงไปเลยค่ะ ต้มพี่เขาจนสุกเลยนะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะ เดี๋ยวซุปของเราจะเค็ม ต้มฟักทองของเราสุกแล้วนะคะทุกคน ก็ใส่วิปปิ้งครีมนะคะ ลงไปเลยนะ ชอบเข้มข้นเยอะก็ใส่ลงเยอะได้เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จค่ะ
เดี๋ยวเรามา ปั่นซุปของเรากันนะคะ ทุกคนปั่นกันร้อนๆเลยนะคะ เสียงอาจจะดังหน่อยนะคะ ปิดหูนะคะ เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน ซุป ฟักทองของเราค่ะ เดี๋ยวมาตักเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน
ใส่ถ้วยกัน
ซุปฟักทองของเรานะคะ ซุปครีมฟักทองของเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็ เติมน้ำมันนะคะ น้ำมันฟักทองไปนิดหน่อยค่ะ หรือที่นี่ที่เรียกกันว่า Kürbiscremesuppe นะคะ มาทานด้วยกันค่ะทุกคนเมนูง่ายๆ สะดวกสบาย ใช้เวลาแค่10 นาทีเองค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ดูแลสุขภาพรักกันให้มากๆ สวัสดีค่ะ